สวัสดีครับ วันนี้ช่องมานะชัย Channel ขอนำเสนอ เหรียญสิบบาทสองสี วาระมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หกรอบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับ มีความสวยงาม มีความเป็นมหามงคล สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่มีสองเหรียญนี้ ไว้สะสม ผมยินดีแบ่งปันให้นะครับ สุดท้ายรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ